สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่ 27 มกราคม พศ 2565 ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ GU สำหรับกราฟ GU ค่ะ แท่ง Day จบเป็นแท่งแดงนะคะ GU ยังมีแรง sell อยู่ค่ะสำหรับวันนี้ถ้าเราจะ sell GU ต้องไป sell ต้าน เพราะตรงนี้จะเป็นโซนแนวรับค่ะ ไปดูที่ H4 สักนิดนึงค่ะ H4 ไปเจอ area ต้านค่ะ ไม่สามารถขึ้นต่อได้ค่ะ จึงทำให้กราฟ GU ดันราคาลงมา ถ้าวันนี้แผนของ GU คือต้องมอง sell นะคะ แผนของ GU ต้องมอง sell แต่ต้องไป sell ที่ต้าน ตรงนี้นะคะ ราคาเมื่อวานที่ไปถึง 2 จุด วันนี้ GU ต้องมอง sell เพราะว่า pattern ของกราฟนั้น Day บอกว่าจะลงต่อนะคะว่าแพมจะไม่เชียร์ฝั่ง buy ขึ้นมานะคะ เพราะว่าวันนี้ค่อนข้าง GU จะมีแรง sell อาจจะทำให้กราฟดันราคาลงไปได้อีกนะคะ ดังนั้นก็แพมแนะนำนะคะว่ากรณีเรา sell เนี่ยต้องหา sell ที่สูงที่ต้าน เราจะได้เปรียบตลาด เราจะลากน้อยได้กำไรมากนะคะ เราจะแก้ไขได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะสิ่งหนึ่งที่เทรดเดอร์ต้องรู้คือต้องหารับหาต้านให้เป็น จะช่วยให้เรามีกำไรในตลาด Forex นะคะ แล้วก็สำหรับโค้ชแพมนั้นอ่านกราฟทุก time frame ค่ะ ดูท่าไม่ดีดูทรงไม่ได้นะคะ ฟ้าออกมาก่อนตั้งหลักนะคะ หาจุดเข้าทำกำไรใหม่นะคะการเป็นเทรดเดอร์ค่ะ เราเข้าออเดอร์นะคะ เราเข้าเทรดแล้วชนะบ่อยๆ ชนะทุกครั้ง แม้กระทั่งบางครั้งที่อยู่ในจุดที่บอกว่านะคะจะต้องแก้ไม้แก้ไขเพื่อให้กลับมาชนะ เมื่อเราแก้ไขชนะแล้วเราก็กลับมาฟ้าแล้วออกมานะคะ นั่นก็คือจะทำมีโอกาสทำให้เรานั้นชนะกราฟได้มาก และจะทำให้เรานะคะมีกำไรในตลาด Forex นั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ต้องฝากไว้สำหรับเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านค่ะ เนื่องจากเห็นสมาชิกใหม่มาติดตามค่อนข้างเยอะ ทั้งช่องทาง TikTok เพจแม่บ้านเทรด Forex และช่อง YouTube ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะสำหรับคลิปนี้ค่ะนะคะเป็นการวิเคราะห์ของกราฟคู่ GU นะคะเป็นการเทรดคู่เงินนั่นเอง เงินปอนด์กับเงินอเมริกานะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไป ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวันสำหรับใครที่เทรดคู่เงินนะคะ สวัสดีค่ะ